ก่อนที่ธุรกิจจะต้องทำระบบ franchise ท่านต้องทำธุรกิจให้มีกำไรเสียก่อน ถ้าธุรกิจของท่านไม่กำไรก็แปลว่ากระดุมเม็ดแรกมันผิด
Business Coach Podcast.
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมพัฒน์พัฒนพลมัทจันทร์จากบริษัท Business Coach and Consulting จำกัด ผมเป็นที่ปรึกษาด้านการวางกลยุทธ์ธุรกิจ franchise และการตลาด franchise ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่รายการ Business Coach Podcast ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจ franchise ประสบความสำเร็จจะมีอะไรบ้างครับ ติดตามฟังกันได้เลย ครั้งที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของธุรกิจพร้อมจะเป็น franchise เนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างใช่ไหมครับ อย่างแรกก็จะมีในเรื่องของ know how ใช่ไหมครับ แล้วก็ทีม แล้วก็แบรนด์สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูก็อาจจะไปติดตามจากคลิป อี พี ที่แล้วก็ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าธุรกิจที่มีแบรนด์ มี know how และมีทีม ก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการพัฒนาระบบ franchise ต่อไป แต่วันนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเราจะมาคุยกันว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และเป็น franchise เนี่ยน่าจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง มันจะมีอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน และปัจจัยเหล่านี้ทางที่ปรึกษา Business Coach นำมาเป็นรูปแบบและก็ขั้นตอนในการพัฒนาระบบ franchise ให้กับลูกค้าของเราด้วยนะครับ ธุรกิจที่จะทำ franchise และประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแรกก่อนจะต้องมีกำไร ซึ่งเราเรียกว่า profitability หรืออัตราในการทำกำไรนะครับ สภาวะในการทำกำไร ธุรกิจที่มีกำไรควรจะขาย franchise แต่ธุรกิจที่ไม่มีกำไรไม่ควรทำ franchise ครับ ท่านกำลังจะทำให้ธุรกิจของท่านนั้นมันขาดทุนและขาดทุนอย่างต่อเนื่อง และส่งมอบความขาดทุนนี้ให้กับคนอื่น ฉะนั้นก่อนที่ธุรกิจจะต้องทำระบบ franchise ท่านต้องทำธุรกิจให้มีกำไรเสียก่อน การที่มีกำไรอาจจะมองอีกทีนึงครับว่าเราลงทุนควรจะใช้เวลากี่ปี กี่เดือนคืนทุน อาจจะต้องตอบนักลงทุนได้ครับ มันจะมีวิธีคิดหลักการง่ายๆครับ ก็คือว่าเราเรียกว่า อาร์ โอ ไอ หรือ Return on Investment ธุรกิจที่มีอัตรากำไรที่ดีและสามารถคืนทุนได้ภายในระยะเวลาอัน สาม ปี อาร์ โอ ไอ เนี่ยจะเฉลี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน ก็คืออัตรากำไรประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือต่อเดือนนะ เช่นถ้าเราลงทุน หนึ่ง ล้านบาท ควรจะมีอัตรากำไรเฉลี่ยประมาณ สี่หมื่น บาท ถ้าเราลงทุน สอง ล้านบาท ควรมีอัตรากำไรเฉลี่ยต่อเดือนคือ แปดหมื่น บาท หมายความว่าถ้าเราลงทุน สอง ล้านบาท และเรากำไรเดือนละ แปดหมื่น บาท จะใช้เวลาประมาณสักกี่เดือนคืนทุนครับ ลองคิดดิ ประมาณ สอง ปี สอง เดือนคืนทุน เอาคิดง่ายๆ ฉะนั้นในรูปแบบของธุรกิจที่เราลงทุนหลักล้าน ก็ควรจะคืนทุนภายในเวลาประมาณสัก สอง ปีถึง สาม ปีไม่เกินนะครับ เพราะ Business Coach เคยทำวิจัยมาแล้วว่าถ้าคนที่ลงทุน franchise สามารถรับความเสี่ยง หรืออยากจะคืนทุนภายในเวลาอันรวดเร็วก็คือ สาม ปีนั่นแหละกำลังดีนะครับ อย่างแรกก่อนท่านต้องทำธุรกิจให้ท่านกำไรเสียก่อน จะทำการตลาดจะสร้างยอดขาย หรือจะปรับลดต้นทุนอะไรบางอย่าง เพื่อให้ธุรกิจมีกำไร นั่นคือสิ่งสิ่งแรกที่คนทำธุรกิจควรทำและคือสิ่งสิ่งแรกก่อนที่จะขาย franchise ครับ ปัจจัยที่สองนะครับที่ทำให้ธุรกิจ franchise ประสบความสำเร็จ เราเรียกว่า business size นะครับหรือขนาดในการลงทุนของสาขานั่นเอง เราไม่ได้บอกว่าธุรกิจ franchise ที่สาขาเล็ก หรือขนาดพื้นที่เล็กนะครับเช่น kiosk หรือเป็นรถเข็นหรือเป็น corner ก็แล้วแต่จะไม่สำเร็จไม่ใช่ หรือธุรกิจที่ใหญ่เกินไป เช่นใช้พื้นที่เยอะเกินไป จะต้องอยู่บนห้างเท่านั้น จะต้องอยู่ข้างนอกห้าง ต้องมีพื้นที่ประมาณ สาม ไร่สมมุตินะครับ จะเป็น franchise ที่ไม่สำเร็จก็ไม่ใช่ คำว่าไซส์ก็คือว่าเงินลงทุนที่เหมาะสมในการทำธุรกิจนั้นๆ ควรอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าธุรกิจของท่านใหญ่เกินไป และท่านต้องการขยายหลัก สามร้อย สาขาในประเทศไทยอย่างเงี้ยคำว่าใหญ่เกินไป เช่น ธุรกิจท่านลงทุนประมาณสัก สิบสอง ล้านอย่างเงี้ยครับ สิบห้า ล้านอย่างเงี้ย และต้องขยายสาขาหลักเป็นร้อยๆ สาขาในประเทศไทย มันอาจจะมีพื้นที่นะครับ หรือทำเลที่อาจจะไม่เพียงพอ หรือคนที่ลงทุนนั้นไม่ได้เตรียมใจในการที่จะลงทุนธุรกิจที่มันใหญ่ขนาดนั้น ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจท่านไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ franchise โดยปกติแล้วสาขาของ franchise ควรจะวิเคราะห์ก่อน สาขาที่เราทำอยู่อาจจะลงทุนเยอะ แต่พอเริ่มเป็น franchise อาจจะปรับลดอะไรบางอย่าง เช่น ถ้าเป็นร้านอาหารก็จะปรับลดเมนู หรือปรับลดอุปกรณ์ การตกแต่งของร้านให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ เข้าถึงง่ายขึ้น ที่สำคัญที่สุดครับ ไม่ว่าเราจะปรับลดอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องกลับไปดูข้อแรกที่เราคุยกันเมื่อกี้จำได้ไหมครับ ก็คือความสามารถในการทำกำไรหรือ profitability ว่าธุรกิจเรายังคืนทุนได้ภายใน สาม ปีหรือไม่ฉะนั้นไซส์หรือขนาดของธุรกิจจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการขยายธุรกิจ franchise ครับ ข้อต่อไปครับ ก็คือ condition หรือว่าเงื่อนไขในการทำธุรกิจนั่นเองครับ เวลาเราทำระบบ franchise จะต้องมานั่งคุยว่าอะไรคือหน้าที่ของแฟรนไชส์ซอร์หรือคนที่ขาย franchise อะไรคือหน้าที่ของแฟรนไชส์ซีหรือคนที่ซื้อ franchise ฉะนั้นในเงื่อนไขเหล่านี้จะเป็นเงื่อนไขสำหรับคนที่ซื้อ franchise เขาต้องทำธุรกิจว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างหรือห้ามเขาทำอะไรบ้าง เวลาเขาจะซื้อวัสดุอุปกรณ์หรือวัตถุดิบ เขาซื้อที่ใคร เขาซื้อจากซัพพลายเออร์ได้ไหม หรือต้องซื้อจากแฟรนไชส์ซอร์เท่านั้น หรือเขาห้ามเปิดเว็บไซต์ ห้ามเปิด Facebook เขาเปิด TikTok ได้ไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่เขาจะต้องรู้ก่อนที่ลงทุน เงื่อนไขในการทำธุรกิจบางอย่าง ถ้ามันซับซ้อนเกินไป แฟรนไชส์ซีจะต้องมีกระบวนการจัดการธุรกิจที่มากเกินไป มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะแฟรนไชส์ซีเขาจะรู้สึกว่าเขาทำธุรกิจและสำเร็จได้ด้วยตัวเขาเอง แฟรนไชส์ซอร์ไม่ได้ช่วยเหลืออะไร ถ้าเขาไม่ต้องไปติดต่อซัพพลายเออร์ ไม่ต้องไปต่อรอง ไม่ต้องไปคิดระบบขนส่ง ไม่ต้องไปติดต่อเรื่องของการบริหารจัดการอื่นๆ ไม่ต้องไปหา packaging เองนะครับ หรือไม่ต้องคิดสูตรคิดเมนูเอง มันก็ง่ายกว่าเขาจึงเลือกซื้อ franchise ฉะนั้นเงื่อนไขในการทำธุรกิจยิ่งง่ายเท่าไหร่ แฟรนไชส์ซีต้องยิ่งพึ่งแฟรนไชส์ซอร์มากขึ้นเท่านั้น และข้อดีของการที่แฟรนไชส์ซีพึ่งแฟรนไชส์ซอร์ก็คือว่าแฟรนไชส์ซอร์จะสามารถเก็บค่าธรรมเนียมได้ เราเรียกว่าเป็นค่าธรรมเนียมรายเดือนหรือ royalty fee นั่นเอง เพราะธุรกิจ franchise ถูกออกแบบมาให้คนที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ และเคยประสบความสำเร็จ เช่น franchise อร์คอยช่วยเหลือและคอยสนับสนุนคนที่ซื้อ franchise หรือ franchise ยิ่ง franchise อร์ช่วยเหลือ franchise ให้ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ franchise ก็จะตอบแทน franchise อร์ด้วยการจ่ายค่าธรรมเนียม franchise ยิ่งเขามีรายได้เยอะเขาก็จะจ่ายค่าธรรมเนียม franchise ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตามยอดขายกลับมาให้เราเยอะ ในทางกลับกันครับ ถ้า franchise อร์ไม่ช่วยเหลือ franchise เลย franchise ยอดขายน้อยและขาดทุนก็จะไม่จ่ายค่าธรรมเนียม franchise เหล่านี้กลับมา ฉะนั้นเงื่อนไขในการทำธุรกิจ franchise หรือเราเรียกเป็น business condition จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้ซอต้องช่วยเหลือ C เพราะ C ไม่เคยทำธุรกิจ เขาอยากจะมีคนที่มีประสบการณ์ และคอยช่วยเหลือเขา ยิ่งเขาทำธุรกิจได้สำเร็จมากเท่าไหร่ เขาก็ sharing ความสำเร็จนั้นกลับมาให้กับซอได้มากเท่านั้น จึงเป็น factor ที่ สาม ครับ คือเงื่อนไขในการทำธุรกิจต้องง่าย และต้องทำให้ C อยู่กับซอให้นานที่สุด ข้อต่อไปนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับข้อของตัวที่เป็น business condition ครับ นั่นก็คือระบบหรือ systematic นั่นเอง คำว่าระบบนั้นมันครอบคลุมหลายเรื่องนะ ทั้งในเรื่องของระบบการบริหารจัดการสาขา ระบบการบริหารจัดการคน หรือระบบการบริหารจัดการเงินสด แต่ประเด็นหลักๆของระบบ franchise ที่จะสามารถขยายสาขาได้อย่างต่อเนื่อง และได้อย่างยั่งยืนคือระบบที่พึ่งความสามารถของคนน้อยที่สุดครับ เรานึกถึงตัวอย่างร้านไก่ทอดที่ขยายสาขาได้เป็นหลักหมื่นๆสาขาทั่วโลก เค เอฟ ซี เป็นอีกหนึ่งธุรกิจ franchise ที่ไม่ได้ใช้พ่อครัวนะ ถ้า เค เอฟ ซี จะต้องใช้พ่อครัว ต้องใช้คนทำอาหารที่มีความเชี่ยวชาญเหมือนเป็นเชฟ เขาจะขยายได้ สี่หมื่น สาขาทั่วโลกไหมครับ แต่คนที่ทำงานในครัวของ เค เอฟ ซี ไม่ได้มี skill ด้านการทำอาหารเลย แต่ เค เอฟ ซี มีวัสดุอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้คนทุกคนสามารถทอดไก่ เค เอฟ ซี ได้เหมือนกันทั่วโลก นี่คือ ระบบที่เราเรียกว่าเป็น systematic ฉะนั้นเราไปกินไก่ทอด เค เอฟ ซี เราจะเราจะรู้เลยว่าเอ้ยสีมันจะเหมือนกันทุกครั้ง รสชาติมันจะเป็นแบบเดียวกันทุกครั้ง ไก่ของเขานั้นจะไม่มีไหม้เลยถูกไหมครับ นั่นคือระบบหรือเครื่องมือที่เขาออกแบบมาเพื่อให้สามารถทำธุรกิจและให้ทุกสาขาเหมือนกัน เพราะระบบนั้นจะช่วยให้ธุรกิจมีความยั่งยืน และให้คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจแบบ franchise สามารถทำธุรกิจได้และประสบความสำเร็จ ที่สำคัญที่สุดครับ ระบบจะช่วยให้ franchise สามารถที่จะบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ลูกค้าเกิดความคุ้นเคยในการเข้ามาใช้บริการในสาขาของเขา ฉะนั้นก่อนที่จะทำระบบ franchise ระบบสาขาของเราเองต้องมั่นคงและมีประสิทธิภาพ ระบบที่ดีดูง่ายมากครับ ถ้าเราไม่เข้าสาขาเราเป็นเจ้าของสาขานะ และเราไม่เข้าสาขา สาขานั้นยังสามารถทำธุรกิจได้ไหม เงินหายไหม พนักงานโกงไหม ลูกค้ายัง happy กับการมาใช้บริการที่ร้านเราหรือเปล่าสำคัญที่สุดครับร้านยังสามารถเปิดธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ถ้าเจ้าของไม่เข้านี่แหละครับคือการวัดว่าระบบของท่าน พร้อมจะเป็น franchise แล้วหรือไม่ข้อสุดท้ายครับ ถือเป็นปัจจัยอีกหนึ่งสำคัญในการที่ทำให้ระบบ franchise ประสบความสำเร็จข้อนี้จะขัดกับข้อที่แล้วนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าข้อที่แล้วเนี่ยจำเป็นต้องมีระบบเพื่อลดความเชี่ยวชาญของคนแต่อันนั้นคือสาขาครับสิ่งที่เป็นปัจจัย ในการทำให้ franchise สำเร็จคือทีม support แต่ทีม support นี้มันจะอยู่ที่ฝั่งของสำนักงานใหญ่หรือฝั่งของแฟรนไชส์ซอร์กลับกันครับในสาขาของแฟรนไชส์ซีอาจจะไม่จำเป็นต้องมีพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญมีพนักงานที่มีประสบการณ์แต่ฝั่งของแฟรนไชส์ซอร์จำเป็นต้องมีคนที่มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญเพราะว่าความเชี่ยวชาญเหล่านั้นจะถูกเก็บไว้ที่สำนักงานใหญ่แฟรนไชส์ซีจะสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายเพราะมีทีมที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์แบบแฟรนไชส์ซอร์คอยช่วยเหลือเราเรียกว่าทีม support ทีม support มีอะไรบ้างครับเช่นทีม Operation คอยไปตรวจมาตรฐานของแฟรนไชส์ซีทีมการตลาดช่วยทำ branding ช่วยทำโปรโมชั่นนะครับทีมจัดซื้อนะครับเวลาแฟรนไชส์ซีสั่งของจะต้องสั่งสินค้าสั่งวัตถุดิบจากใครทีมบัญชีนะครับรวมไปถึงทีม Technical Support เช่นทีมช่างต่างๆทีม ไอ ที นะครับและก็ทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่เป็นคนคิดสูตรคิดนวัตกรรมสินค้าใหม่ๆฉะนั้นทีม support ของแฟรนไชส์ซอร์ยิ่งเข้มแข็งเท่าไหร่ยิ่งทำให้ C ไม่ต้องพึ่งคนหรือพึ่งคนที่มีประสบการณ์น้อยลงมากขึ้นเท่านั้นโน้ตฮาวต่างๆก็จะอยู่ที่ฝั่งของแฟรนไชส์ซอร์พอพูดแบบนี้ปุ๊บมันจะเกี่ยวกับอีกข้อหนึ่งก็คือเงื่อนไขในการทำธุรกิจใช่ไหมเพราะว่ายิ่งเราออกแบบให้ระบบหลังบ้านเราแน่นขึ้นเท่าไหร่ทีม support ของแฟรนไชส์ซอร์มีประสบการณ์มีฝีมือมากขึ้นเท่าไหร่ C ก็ทำงานง่ายขึ้นยิ่ง C ทำงานง่ายขึ้นก็จะต้องพึ่งแฟรนไชส์ซอร์มากขึ้นเท่านั้นการออกแบบระบบ franchise ต้องนึกถึงทุกๆ factor เหล่านี้ก่อนเราถึงจะสามารถพัฒนาธุรกิจของเราให้เป็น franchise ได้ให้ท่านไล่ทีละข้อครับถ้าข้อแรกที่เราบอกว่าเป็นเรื่องของความสามารถในการทำกำไร หรือ profitability ธุรกิจท่านไม่มีกำไร ยังขาดทุนอยู่แก้ข้อนี้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปนึกถึงเงื่อนไขอย่าเพิ่งไปนึกถึงการสร้างระบบอย่าเพิ่งไปนึกถึงทีม support ทำยังไงก็แล้วแต่ให้ธุรกิจของท่านกำไรก่อนถ้าธุรกิจของท่านไม่กำไรก็แปลว่ากระดุมเม็ดแรกมันผิดฉะนั้นเมื่อธุรกิจของท่านกำไรแล้วค่อยมาดูในเชิงของเงื่อนไขในการลงทุนนะครับค่อยมาดูในเรื่องของขนาดธุรกิจระบบที่จะมาช่วย support การสร้างทีมต่างๆและเหล่านั้นครับคือปัจจัยทั้งห้าข้อครับที่ทำให้ธุรกิจ franchise ประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่รับฟังรายการ Business Coach Podcast หวังว่าท่านจะได้รับความรู้และเทคนิคในการพัฒนาระบบธุรกิจ franchise ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการพัฒนาธุรกิจนะครับ หากท่านใดมีข้อซักถามก็สามารถที่จะสอบถามเรามาที่ช่องทางในการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมครับการทำธุรกิจ Think Right Do Right คิดให้ถูกเริ่มต้นให้ถูก จึงจะทำถูกและพบกันใหม่ อี พี ถัดไปครับ